สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel มีข่าวดีมาบอกนะฮะก่อนถึงปีใหม่ปีหน้าครับวันนี้คลิปนี้ครับเราจะประกาศรับซื้อเหรียญดังต่อไปนี้นะครับให้ราคาสูงถึงบางเหรียญนั้น 20,000 บาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับบางเหรียญบางอย่างนั้นผมจะรับซื้อในคลิปนี้สูงถึง 20,000 บาทครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีนะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีดูคลิปให้จบก่อนนะครับค่อยส่งมาขายนะครับในเรื่องของการติดต่อนั้นเราจะขึ้น ID ให้ท้ายคลิปนะครับใครที่มีเหรียญ2เหรียญดังต่อไปนี้ครับรูปลักษณ์แบบนี้ที่เป็นด้านหน้าครับกด9รัวๆมาบอกผมหน่อยครับกด9รัวๆมาบอกผมหน่อยครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้ด้านหน้าทั้ง2เหรียญครับกด9รัวๆมาบอกผมหน่อยครับผมจะรับซื้อบางเหรียญสูงถึง 20,000 บาทครับนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนดีกว่าครับหลายๆคนก็คงจะบอกว่ามีนะครับก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นเก็บสะสมกันจำนวนมากนะครับในเรื่องของเหรียญ1บาทรุ่นเก่าแบบนี้นั่นเองครับก่อนอื่นครับขอแนะนำในเรื่องของเหรียญที่กระแสมาแรงนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาดีราคาเด่นนะฮะในเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับใครที่มีเหรียญ5บาทนะครับในปีพ.ศ.นี้นะครับ Siam Channel ยินดีรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับคือปีพ.ศ. 2546 แบบนี้นะครับใครมีพ.ศ. 2546 ซึ่งเป็นเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะครับหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อตั้งแต่ราคา300บาทไปจนถึง 1,200 บาทนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับลองส่งมาเพราะว่าปี 2546 นั้นมี2บล็อกนะครับมีบล็อกแผงด้วยนะครับถ้าไปเจอบล็อกแผงนั้นนะครับเราจะซื้อในราคา 1,200 บาทหากเป็นสภาพใหม่ๆนะครับปี 2546 นะครับฝากไปด้วยนะครับมาดูข้อมูลของ2เหรียญดังต่อไปนี้นะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีย้ำนะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีผมต้องการคนมีจริงๆผมจะซื้อจริงๆครับมาดูข้อมูลของเหรียญแรกกันก่อนเพื่อนๆครับใครมีรุ่นนี้นะครับให้สังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะครับดูให้ครบจุดนะครับแล้วท่านจะขายได้นั่นเองครับด้านหน้าของเหรียญแรกที่จะพูดถึงนะครับยืนยันเหรียญนี้ขอรับซื้อในราคา 1,000 บาทครับนะครับเรื่องของเหรียญ1บาทเนี่ยนะฮะของรุ่นนี้ด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านนะครับก็คือภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่9ครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนเหรียญนี้ทำไมผมจะซื้อครับมาดูนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆใครมีรุ่นนี้กด9รัวๆมาครับกด9รัวๆมาครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีถ้าดูคลิปไม่จบนะครับมาดูครับในส่วนของด้านหลังของเหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นตราแผ่นดินที่เราได้เห็นอยู่นะครับซึ่งจะมีข้อความด้านหลังนั้นเขียนคำว่ารัฐบาลไทยและก็พ.ศ. 2505 ครับด้านล่างบอกราคาก็คือ1บาทเป็นเหรียญ1บาทที่เรียกกันง่ายๆว่าเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับทุกท่านครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนั้นนะครับปี 2505 นั้นขบวนการผลิตเนี่ยตามข้อมูลก็ประมาณ880ล้านเศษนะครับซึ่งนะฮะถือว่าหาไม่ได้ยากอะไรนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับก็ยังพบเจออยู่บางท่านนั้นก็ยังมีทอนมีอะไรผิดถูกกันอยู่ในท้องตลาดแบบที่เป็นแบบเมืองเก่าๆนิดหนึ่งนะครับก็ยังพบเจอครับแต่ทำไมผลิตเยอะขนาดนั้น Siam Channel ถึงรับซื้อในราคา 1,000 บาทหากเป็นสภาพสวยๆครับทุกท่านครับใครมีรุ่นนี้หยิบเหรียญของท่านขึ้นมาแล้วดูจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังใครมีรุ่นนี้ครับที่เป็นตราแผ่นดินด้านหลังแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาครับเพื่อนๆหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาแล้วมาสังเกตตามที่ Siam Channel จะบอกนะครับใครมีรุ่นนี้หยิบขึ้นมาแล้วสังเกตตามนะครับถ้าเหมือนเหรียญของผมที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะฮะผมจะซื้อในราคา 1,000 บาทนะครับหากเป็นสภาพยังใหม่ๆอยู่นะครับถ้าผ่านงานใช้ก็ลดหย่อนตามราคานะครับขออนุญาตซูมกล้องลงนิดนึงครับ นะครับเพื่อทำการบรรยายและให้เพื่อนๆได้เห็นเหรียญอย่างชัดเจนครับเหรียญนี้นะครับถึงจะผลิตเยอะแต่ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมเราก็รับซื้อครับสังเกตดูเหรียญในมือของท่านให้ดีนะครับจับเหรียญของท่านให้ตรงและหมุนแค่นี้ฮะ ดูนะครับเหรียญนี้ทำไมมีราคาอย่าเพิ่งบอกว่ามีนะครับถ้าดูคลิปไม่จบนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆครับนะครับไม่จำเป็นต้องชี้ตรงยอยักษ์ก็มีราคาถ้าเกิดว่าด้านหน้ากับด้านหลังของเหรียญในมือท่านนั้นขึ้นไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะด้านหน้าพระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงขึ้นพอหมุนอย่างนี้นะครับหมุนอย่างนี้ด้านหลังตราแผ่นดินก็ไปทางเดียวกันขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆครับเอาไป 1,000 บาทครับ Siam Channel ยินดีรับซื้อนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่2ครับเหรียญนี้ไฮไลท์ฮะในคลิปนี้นะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับให้สังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะครับ ยืนยันนะครับถ้าเกิดว่าตรงสเปคหรือตรงจุดที่เราต้องการนั้นเอาไปเลยสภาพใหม่ๆแบบนี้ 20,000 ต่อเหรียญนะครับไม่ใช่ทั้งกองนะฮะเอาแค่เหรียญเดียวเนี่ย 20,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้นสภาพใหม่ๆแบบนี้ใครเคยจับเคยเห็นเหรียญลักษณะแบบนี้ด้านหน้าบ้างครับกด9รัวๆมาครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับจะมีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็เขียนคำว่ารัชกาลที่9นะครับยืนยันเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับซึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับจะออกมาก่อนปีนี้นะฮะจะออกมาก่อนปีนี้ปีนี้มาทีหลังนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมาก่อนตรงนี้เนี่ยมาทีหลังนะครับ2505มาก่อนนะครับขอไปครับ2505เนี่ยมาทีหลังเหรียญนี้จะมาก่อนแต่ยังมีสภาพสวยเห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรทำไมถึงจะราคาแพง เพื่อนๆดูจุดสำคัญให้ดีนะครับอย่าเพิ่งบอกว่ามีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพลิกเหรียญหน่อยนิดนึงนะฮะ ใครมีเหรียญรุ่นนี้บ้างครับใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือบ้างครับที่เป็นตราแผ่นดินและเขียนคำว่า1บาทแบบนี้ครับนะฮะเขียนคำว่ารัฐบาลไทย1บาทแบบนี้แล้วก็เป็นตราแผ่นดินแบบนี้อยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ ใครมีเหรียญรุ่นนี้กด9รัวๆมาบอกผมครับแล้วผมจะบอกจุดที่เพื่อนๆดูแค่จุดเดียวเนี่ยเปลี่ยนราคาเลยนะครับใครมีรุ่นนี้กด9รัวๆมาครับโอเคนะครับมีหลายคนก็เคยผ่านหูผ่านตาคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนรุ่นเก่าก็น่าจะเคยพบเจอครับเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2500 ครับ ทุกท่านครับปี 2500 นั้นเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจำนวนมากครับ แต่ว่านะครับข้อมูลที่เราจะให้นะขอให้ตรงสเปคนะครับรับเหรียญละ 20,000 สภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับก่อนที่จะเป็นปี 2500 นั้นมีเหรียญ1บาทอีกพ.ศ. 1ที่ผลิตออกมาก่อนครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับทุกท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับให้ท่านสังเกตดูคำว่าพ.ศ.นี่นะครับ สังเกตที่พ.ศ.เนี่ยถ้าพ.ศ.นี่ขออนุญาตหยิบเหรียญนะฮะ ถ้าพ.ศ.เนี่ยนะครับเขียนคำว่านะครับขออนุญาตนะฮะ เอาวางลงดีกว่าเนาะจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับถ้าพ.ศ.นี่นะครับเขียนคำว่า2493ครับจำไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เลยนะเอารุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยแต่คนละปีกันนะครับคือปี 2500 เนี่ยยืนยันยังไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมตามหาให้เหรียญละ 20,000 นั้นและยืนยันว่ามีจริงๆนะครับ 100% นะครับมีคนพบเจอกันเหรียญ2เหรียญแล้วนะครับคือพ.ศ.นะครับ2493ครับจำตัวเลขนี้เลย นะครับตราแผ่นดินแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับด้านหลังเนี่ย2493นะครับถ้าพบเจอครับเหรียญเนี่ยนะฮะสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับในปี 2493 ผมยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นเหรียญละ 20,000 บาทจ่ายสดครับนะครับถ้าใครพบเจอนะครับในเรื่องของ2เหรียญที่เราพูดคุยกันนี้นะครับทั้งเหรียญ1บาทนะครับปี 2505 นะครับที่เป็นลักษณะที่บอกแล้วก็ปี 2493 ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินเหมือนกันใครพบเจอนะครับส่งมาขายด่วนเลยนะครับรับเงินไปเที่ยวปีใหม่ติดต่อมาครับนี่คือช่องทางติดต่อของ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID นะครับ Line ด้านบนนั้นสยาม FC ตอบสดนะครับในส่วนของ Line แอดด้านล่างนั้นนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าเหลือติดต่อไม่ได้เกิดของท่านไม่ตรงสเปคหรือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากเป็น Line แอดตอบกลับอัตโนมัติครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ